แล้วอันนี้มันมีที่ปิดฝั่งกันฝนสาดอ๋อที่ปิดนี่
มี
แล้วเดี๋ยวไฟแบบไหนอ่ะ
ไฟหลอดไงจะอยู่ข้างบน
อ๋อไฟอันนี้ อันดีนะเวลานั้นก็เปลี่ยนเรา
มันต้องวางเลย
ยังไม่ได้เดินดีละ
ราคาหลัง
กันฝน ทั้งไฟทั้งที่ทั้งยกพื้นทั้ง รับแล้วแต่ทีเนี้ย ก็เท่ากับ
ขอบคุณมากพี่
พวก ข้างนอกอ่ะ ไทยวัสดุก็ประมาณเนี้ย
เท่าไหร่2,000อ่ะซื้อเท่าไหร่นะ ถูกเนอะ
เอาสักพันนะ2,000 กว่าบาทเอง ไปแล้วเหรอคะ เดี๋ยวมา